ค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานทำบุญประจำปีของธีรพรคลินิก
ในเรื่องของความตั้งใจในวันนี้ที่อยากทำบุญมันเนื่องมาจากอะไรคะคุณหมอ
จริงๆอยากทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเมื่อมี <coughs> การเปิดประเทศเราก็ถือโอกาสทำบุญให้กับสถานที่ให้เทพเทวดาให้บรรพบุรุษแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับเหมือนกับว่าเราเปิดประเทศแล้วเราเริ่มทำมาหากินกันได้ตามปกติชีวิตปกติแล้วเราก็ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ ต่ออายุบำรุงพระพุทธศาสนาฝากว่าก่อนจะทำ อะไรที่เกี่ยวกับตัวเองนะฮะขอให้ศึกษาหาความรู้ก่อนคนไทยเนี่ยไม่ค่อยศึกษาหาความรู้นะครับแต่ชอบดูแต่รีวิวแต่ไม่ดูวิชาการ <laughs> แล้วก็อีกอย่างพอได้กระแสก็ตามกระแสไปมันจะเกิดการผิดพลาดก่อนทำอะไรคุยกันให้รู้เรื่องตีโจทย์ให้แตกก่อนแล้วค่อยทำเนาะครับฝากไว้เท่านี้ครับ
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราชบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และก็ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มหาราชทั้งสี่จงมาพิบาล คุณหมอชลธิศและญาติโยมทุกท่าน ขอความสุขสวัสดีความเป็นมงคลความมั่งมีสีสุขขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา และขอให้สร้างโรงพยาบาลใหม่ให้ประสบความสำเร็จ บุญที่ทำวันนี้ส่งผลไปถึง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินขอให้ถึงชั้นพรหม ด้วยบารมีของพระมหากษัตราธิราชเจ้า จงอวยพรจัตุรพิธพรชัย ด้วยอำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณจงดลบันดาลให้ท่านสุขภาพแข็งแรงปราศจากนพเคราะห์ทั้งปวงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดพึงปรารถนาสิ่งใดขอเป็นปัจจัยแก้วสารพัดนึกร่ำรวยสมหวังสมหวังทุกๆประการเทอญเจริญพร